คำถาม การทำบุญ7วัน50วันและ100วันตามประเพณี ผู้ตายจะได้รับบุญต่างกันไหมคะ และในระหว่าง7วันหลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตคนในบ้านควรจะทำอย่างไรคุณพ่อจึงจะได้รับบุญมากที่สุด
มาฟังกันเลย
ตอนนี้ฟังให้ดีนะลูกนะ มันจะเป็นความรู้ที่หาฟังได้ยาก ว่าทำไมต้องทำบุญ7วัน50วัน100วัน
ครับ
มีความรู้หรือยัง
ไม่รู้ครับอยากจะรู้
จริงไหมอยากรู้จริงไหม
จริงครับ
การทำบุญ7วันคือช่วงที่ยังวนเวียนอยู่ในมนุษย์ นี่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ไปมหานรกนะ
ครับ
ก็จะได้มีโอกาส7วันนั้น ช่วยกันได้
ครับ
การทำบุญ50วันคือช่วงที่กำลังรอคอยการพิพากษา จากพญายมราชและยมโลก
โอ้
เข้าคิวคอยอยู่ในช่วงนี้ การทำบุญ100วันคือช่วงที่ระหว่าง50ถึง100เนี่ยคือช่วงพิพากษา และส่งไปเกิดเป็นอะไรต่ออะไร เช่นไปเกิดในมหานรกไปยมโลกไปเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นเปรตสุรกาสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นช่วงนี้จะ รับบุญได้7วัน50วัน100วัน นี่คือหลักการส่วนใหญ่นะมักจะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นภายใน7วันหรือ50วันก็ต้องทำบุญทุกบุญให้เต็มกำลังแล้วอุทิศไปให้เพราะเหตุนี้คุณพ่อจึงได้รับบุญเต็มที่